สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พิมพ์พาพี่น้องมาเฮ็ดปลาทูมันจากปลาซาบะจ้ะ อันนี้ก็คือปลาซาบะที่เราเตรียมไว้จ้ะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็จกล้วงเอาไส้ข้างในเขาออกตรงขีบปลา เออ ตรงไอ้นั่นน่ะจ้ะพี่น้อง ตรงคอปลาที่มีหม่องจกออกจ้ะพี่น้อง แล้วก็เติมน้ำเปล่านี่ล่ะจ้ะ ลิตรครึ่งจ้า เพื่อเราสิได้เอาปลาเราไปเฮ็ดปลาทูมัน ใส่เกลือลงไปสี่ช้อนโต๊ะจ้ะ พิมพ์ก็สิใส่ชูรสไปประมาณครึ่งช้อนชา บ่ใส่ก็ได้จ้าถ้าบ่มัก แล้วก็เราก็เอาปลาทูที่เราทำความสะอาดเรียบร้อยล้างเรียบร้อยจ้ะ ล้างจนเขาน้ำใสพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง ทั้งในไส้ในของเขา กำกำจักหน่อยจ้ะ คน คนน้ำเกลือก่อนให้ละลายดีจ้ะ แล้วก็เอาปลามาลงแล้วก็กำ จากนั้นก็สิเก็บไว้ปลาของเราเนาะจ้ะ เก็บใส่ตู้เย็นหรือไว้ทางนอกก็ได้จ้ะ ประมาณสองชั่วโมงจ้ะ หรือว่าหกเจ็ดชั่วโมงก็แล้วแต่จ้ะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ประมาณสองชั่วโมงจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้พิมพ์สิเอามาทอดเลยจ้ะ นี่จ้ะ ที่ว่าเราแช่น้ำเกลือไว้แล้วก็ได้ประมาณนี้ เอาขึ้นมาใส่กระจาดจ้า เพื่อสิได้ซับกระดาษทิชชู่ให้เขาหมาดๆจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้พิมพ์สิทอดเลยจ้ะ หลังจากพักไปสองชั่วโมง ทาด้วยน้ำมันจ้ะพี่น้อง น้ำมันพืชของเรานี่แหละจ้ะ เพื่อบ่ให้โตปลาของเราแห้งจ้ะ อันนี้สำหรับคนที่เพิ่นยังบ่ทันได้กินเลยจ้ะ แต่ว่าพิมพ์ก็เอามาทาน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวสิเอาไปทอดจ้ะ ทอดก็แบบทอดง่ายๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ได้แบบนี้แล้วก็สิเอาไปลงทอดเลยจ้ะ ทอดไปให้ปลาเฮาสุก หลังจากนั้นพิมพ์ก็เอาน้ำมันออก เอาน้ำมันออกพอสมควรจ้ะ น้ำมันเก่านี่แหละจ้ะที่เฮาทอดปลา ถ้าเฮ็ดเป็นเป็นปลาทูมันแล้ว เก็บไว้ในตู้เย็นจ้า เอาไว้ทางนอกสิบ่เหมาะปานใดจ้า เพราะว่ามันบ่ได้เค็มจนเกินไป เก็บไว้ในตู้เย็นดีกว่าจ้ะ ผัดหัวหอมใส่น้ำตาลทรายแล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ บ่ใส่ชูรสก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง นี่พริกหวานแดงของพิมพ์จ้ะ ผัดทุกอย่างให้สุกแล้วก็โคเล่โคเล่เข้ากันกับปลาทูจ้ะ แซ่บเนื้อแน่นจ้ะ จนลืมปลาทูเฮาไปเลยจ้ะพี่น้อง สูตรนี้ก็ปกติก็บ่เคยซื้อปลาทูกินจ้า แต่มาอยู่ต่างแดนนี่ ซื้อปลาซาบะมาเฮ็ดแบบนี้ง่ายดีจ้ะ แล้วก็ราคา ราคาถูกจ้ะพี่น้อง ปรับปรุงประยุกต์ใช้จ้ะพี่น้อง อาหารการกินของเรา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า หลังจากนั้นเราก็สิจัดใส่จานจ้า แล้วก็สิซอยบักนาวนี่จ้า บักนาวเป็นชิ้นแบบนี้จ้า แล้วก็สิมีพริก พริกเผ็ดๆจ้าพี่น้อง หั่นตามใจเรามักเลยจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม พ้อกันมื้อหน้า สวัสดีจ้า แซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง